สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 271 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันพฤหัสบดีที่ 7 มีนาคม 2567 นะครับพี่ วันนี้เหมือนเช่นเคยครับพี่มีพระบ้านๆเอามาแบ่งปันพี่ๆในราคาถูกๆครับพี่ในราคาหลักร้อยเท่านั้นครับพี่ลองดูครับพี่ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่รีบทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจเลยครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจได้เลยว่าพระที่พี่ๆสั่งเนี่ยครับพี่จะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนเนาะพี่เนาะเอาลองดูครับพี่วันนี้ มีพระประมาณนี้เลยครับพี่หน้าพระประมาณนี้เลยนะพี่เนาะมีเครื่องรางมีพระ เก่ามีพระเนื้อดินพระหล่อ รูปหล่อมีเหรียญปะปนกันไปนะครับพี่ เพื่อความหลากหลายให้กับพี่ๆนะพี่เนาะเผื่อว่าพี่ชอบรายการไหนยังไงนะพี่ดูไว้เลยพี่แล้วก็ทักทายน้องได้นะครับพี่อย่างนี้ครับพี่ยามเย็นๆแบบนี้น้องจะพยายามกระชับเวลาให้ถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมนะพี่เนาะทักไลน์น้องมาได้เลยครับพี่ยินดีครับพี่หรือว่าโทรมาก็ได้พี่ยินดีให้บริการนะพี่เนาะ ขอแค่พี่ทักทายมาเนี่ยโอ้โหน้องดีใจแล้วพี่ขอแค่พี่ทักทายมาโอ้โหน้องดีใจจริงๆนะพี่เนาะลองดูครับพี่เอ้าวันเนี้ยเราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่เราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่เนาะรายการแรกมาเปิดประเดิมไปนี่เลยครับพี่เป็นที่ลูกอมนี่เลยพี่ลูกอม ถักเชือกเก่าๆแล้วก็มีการลงรักปิดทองแบบนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่ลูกอมเก่าๆสวยๆแบบนี้นี่พี่ลองดูนี่ถักเป็นลายก้นหอยแบบนี้เลยพี่เป็นลูกอมนะพี่เนาะแบบนี้ คลาสสิกมากครับพี่เก่าดีและที่สำคัญนะพี่แห้งแก๊กเลยพี่ดูเนี่ยเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูพี่ดูเนี่ยเก่าๆพี่ มีการถักเชือกนะพี่น้องถักเชือกแล้วก็ลงรักมีการปิดทองอย่างนี้สวยงามครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่สวยงามดีลูกอมเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่แห้งๆเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่ดูสวยงามคลาสสิกดีนะพี่น้องสวยงามคลาสสิกดีแบบนี้มีการปิดทองเรียบร้อยอย่างนี้ครับพี่เอา300 บาท เปิดประเดิมรายการแรกของเย็นวันพฤหัสแบบนี้เอา300 บาทเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ผมว่าไม่ได้แพงเลยนะพี่เนาะลูกอมเนี่ยโอ้โหดูนี่ไงพี่สายเครื่องรางพี่ๆชอบเนาะพี่เนาะแบบนี้แห้งเก่าดีและมีความคลาสสิกครับพี่อย่างนี้รายการต่อมาครับพี่เต่าครับพี่นี่พญาเต่าเรือนครับพี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยงามดีนี่เลยสวยๆเก่าๆครับพี่อย่างนี้ นี่ครับพี่เนี่ยใต้ฐานก็มีตะกรุดหนึ่งดอกครับพี่น้องพี่น้องแล้วมีรอยจานตรงนี้นี่สวยงามดีครับพี่พญาเต่าเรือนหลวงปู่สุขครับพี่เป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆพี่ลองดูครับพี่ตรงนี้เนี่ยเสียดายนะเจ้าของเดิมเขาเก็บไม่ดีนิดนึงมีถูก ครับไม่ถูกขีดข่วนนิดนึงนะพี่น้องแบบนี้แต่ที่เหลือเนี่ยพี่ยังดูความเก่าดูความเข้มขลังแบบนี้เลยครับพี่สวยงามดีครับพี่สวยๆเก่าๆอย่างเงี้ยครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆครับพี่นี่รอยจานตรงนี้นี่รอยจานตรงนี้เลยพี่มีรอยจานใต้ฐานตรงนี้1จุดนะพี่เนาะมีตะกรุด1ดอกแบบนี้สวยงามดีครับพี่พญาเต่าเรือนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแบบนี้เนื้อตะกั่วเก่าๆสวยงามดีครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าๆสวยดีพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300บาท อย่างนี้ครับเอาแค่300บาทครับพี่พญาเต่าเรือนหลวงปู่สุขนะครับพี่เนาะสวยงามดีครับพี่เป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะอย่างนี้รายการต่อมามีดหมอชาตรีนี่วัดท่าซุงครับพี่มีดหมอชาตรีวัดท่าซุงแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ปี2535สวยงามดีครับพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้แล้วก็มีผ้ายันนะพี่เนาะสวยงามจริงๆครับพี่มีผ้ายันด้วย <coughs> 2 in 1 เลยครับพี่แบบนี้เนี่ยเลี่ยมเข้ามาเป็นเลี่ยมเดิมแบบนี้เลยครับพี่สวยงามดีครับพี่เก่าๆได้มาเก่าๆแบบนี้เลยพี่เก่าเดิมแบบนี้นะพี่เนาะมีดหมอชาตรีวัดท่าซุงครับพี่สวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป600บาท อย่างนี้เอาแค่600บาทครับพี่มีดหมอชาตรีหลวงไปวัดท่าซุงนะพี่เนาะแบบนี้นี่สวยงามครับพี่เอ้าลองดูนะพี่เนาะถ้าชอบถ้าใช่ยังไงพี่ทักทายมาได้เลยนะพี่นะลองดูครับ รายการต่อมาครับพี่แหวนหลวงปู่ดูสวยงามดีครับพี่นี่แหวนพระพุทธหลวงปู่ดูแบบนี้2532นี่หลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่นี่เห็นไหมครับพี่อันนี้จะเป็นตัวนะแบบนี้ครับพี่นี่สวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ แหวน <coughs> แหวนพระพุทธหลวงปู่ดูครับพี่นี่สวยงามดีครับพี่สวยงามนี่ ด้านข้างแบบนี้ครับพี่ หลวงปู่ดูวัดสแกวสกวัดสแกครับพี่อย่างนี้ครับพี่ปี2532แบบนี้ต่อโค้ดนี่เลยครับพี่ต่อโค้ดตัวนี้เลยแบบ ตามโค้ดที่เขาใช้ไว้ต่อเหรียญนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เหรียญหลวงปู่ดูเอ้ยแหวนหลวงปู่ดูสวยงามดีครับพี่นี่เลยครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400บาท แหวนปู่ดูเอา400บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูนี่ขนาดไซส์ใหญ่อยู่นะพี่นะ ขออนุญาตอันนี้นิ้วชี้ นิ้วชี้นะพี่นะนี่ใส่ได้พี่ผู้ชายใส่ได้เลยนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่แหวนหลวงปู่ดูเอา400พี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาครับพี่พระผงปากน้ำอันนี้ไม่ทราบรุ่นพี่ๆลองดูอย่างนี้โอ้โหเก่าดิพี่ได้ความเก่าครับพี่อันนี้ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้เลยพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่พระผงปากน้ำเก่าๆแบบนี้เนี่ยพี่ลองดูเก่าปึ๊กเลยพี่ๆลองดูครับพี่เก่าปึ๊กเลยแบบนี้ไม่ทราบรุ่นพี่แต่ว่าดูว่าเก่าดีนะพี่น้องแบบนี้ได้ความเก่าได้ความเข้มขลังครับพี่ไม่ทราบรุ่นนะพี่น้องพระผงปากน้ำอย่างนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีครับพี่ดูยันหลังลึกๆคมๆแบบนี้ครับพี่ยันด้านหลังลึกๆคมๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเลยอย่างนี้เอา200บาทนี่ราคา200บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูพระผงปากน้ำแต่ไม่ทราบรุ่นนะพี่น้องเอาแค่200พี่ๆลองดูครับพี่ไม่แพงไม่แพงครับผมรายการต่อมานี่เลยครับพี่ ขุนแผนเคลือบแบบนี้นี่เอียงให้ดูก่อนหนึ่งทีขุนแผนเคลือบสวยนี่เก่าๆสวยๆแบบนี้พระขุนแผนเป็นอีกหนึ่งรายการพระที่ยอดนิยมมากๆนะพี่เนาะเสน่ห์เมตตาแบบนี้ครับพี่พระขุนแผนเคลือบแบบนี้นี่สวยงามดีนะพี่เนาะแบบนี้แล้วเลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยอ่ะพร้อมใช้เลยครับพี่ไม่ต้องห่วงเลยขึ้นคอได้เลยครับพี่แบบนี้พระขุนแผนนี่เลยครับพี่โอ้โหพิมพ์เคลือบแบบนี้นะพี่เนาะนี่สวยงามครับพี่เก่าดีนี่เลยครับพี่เก่าๆบ้านๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่อย่างนี้ครับพี่เนี่ยเราเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยขุนแผนพิมพ์เคลือบแบบนี้สวยงามนะพี่เนาะเนี่ยเนื้อผงด้านหลังเป็นแบบนี้พี่ดูโอ้โหดูเนื้อหามวลสารสิครับพี่เนื้อหามวลสารแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆได้มาบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่สวยงามดีอย่างนี้ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่พระขุนแผนพิมพ์เคลือบแบบนี้ครับพี่พระขุนแผนพิมพ์เคลือบแบบนี้ผมว่าเก่าคลาสสิกดีนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาแค่300 บาท ราคานี้ครับพี่แค่ค่าเลี่ยมเนี่ยเอาไปแล้ว100ครับพี่พระขุนแผนองค์นี้เอา300 บาทเท่านั้นเนาะพี่เนาะรายการต่อมาพระเปิมพระเปิม นี่ครับพี่โอ้โหครับพี่ลองดูโผเด้งๆแบบนี้ครับพี่แล้วเนื้อหาเนี่ยจัดจ้านจริงๆครับพี่เนื้อหาจัดจ้านจริงๆครับพี่ลองดูแบบนี้เนื้อแบบแน่นๆหนึบๆสวยๆอย่างนี้เลยครับพี่นี่แล้วโผเด้งจริงๆพี่ดูครับพี่ดูนี่ นี่ครับพี่ลองดูเนื้อหามวลสารเนื้อดินอย่างเงี้ยพี่ผมบอกได้เลยว่าโอ้โห อัดแน่นจริงๆพี่เนื้อดินอย่างนี้อัดแน่นแล้วดูในซอกครับพี่ดูในซอกแขนนะพี่เห็นไหมครับพี่คราบกุคราบอะไรเกาะติดอย่างเงี้ยครับพี่นี่ดูสวยงามครับพี่ยังมี คราบความเก่าเกาะติดอยู่เลยครับพี่เหมือนคราบกรุนะพี่เนาะเกาะติดเข้าไปในซอกแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระเปิมเก่าๆสวยงามดีแล้วโพเด้งๆแบบนี้ครับพี่ลองดูโอ้โหโพเด้งจัดเด้งได้ใจเลยครับพี่โพเด้งๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่โพเด้งๆแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ลองดูนี่เลยครับพระเปิมสวยจริงๆเก่าๆสวยๆแบบนี้แล้วพี่ลองดูเนื้อหาโอ้โหดูเนื้อแบบนี้จัดจ้านจริงๆพี่เนื้อแบบนี้จัดจ้านจริงๆพี่ลองดูเลยเนื้อหาแบบจัดจริงๆพี่ลองดูแล้วดูมีภาพความเก่านะพี่น้องให้ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่อย่างเงี้ยครับพี่โพเด้งๆด้วยพี่ลองดูแบบนี้พระเปิมถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาท พระเปิมแบบนี้เอาแค่300ครับพี่ลองดูครับพี่ผมว่าไม่ได้แพงเลยนะพี่เนาะลองดูพี่ๆครับพี่เอ้ารายการต่อมานะครับพี่เป็นพระพุทธชินราชเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชแบบนี้พิมพ์2หน้าหล่อเก่าๆสวยงามดีอันนี้ไม่ทราบที่แต่ผมบอกได้เลยว่าเนื้อหานี่แบบสุด สุดคลาสสิกครับพี่เป็นพระหล่อเก่าๆพี่ๆลองดูนี่ครับพี่เป็นพิมพ์2หน้าเนาะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่แล้วดูเนื้อหาพี่ให้ดูม้วนให้ดูเนื้อก่อนให้ดูเนื้อหาโลหะก่อนพี่ดูเนี่ย ดูเนื้อจัดจริงๆพี่เนื้อจัดจริงๆนะพี่เนาะรอเก่าๆสวยงามดีครับพี่รอเก่าๆสวยๆแล้วดูรอยแทงตะไบพี่นี่เบอร์ตะไบแบบนี้นี่สุดของความคลาสสิกครับพี่รอเก่าๆสวยๆรอเก่าๆสวยงามดีนะพี่ลองดูนี่ธรรมชาติงานหล่อแบบนี้เลยพี่สวยงามครับพี่ลองดูครับพี่นี่เก่าปึ๊กเลยแล้วดูรอยย่นโลหะแบบนี้โอ้โหผมบอกได้เลยว่ากินใจนะพี่เนาะรอเก่าๆสวยงามดีครับพี่พระพุทธชินราชรอเก่าสองหน้าแบบนี้แต่อันนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่นะไม่ทราบที่จริงๆว่าเป็นของที่ไหนนะพี่น้องแบบนี้แต่ว่าได้ความคลาสสิกดีอย่างนี้ได้ความคลาสสิกดีพี่ๆลองดูครับพี่เหรียญหล่อพระพุทธชินราชพิมพ์สองหน้าแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาท อย่างนี้เอาแค่300พี่ๆลองดูครับพี่ไม่แพงนะพี่เนาะรายการต่อมานี่เลยครับพี่โอ้โหดูได้ความคลาสสิกดีครับพี่แปลกดีแต่ว่าผมว่าดูคลาสสิกดีนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เป็นพระขุนแผนครับพี่พระขุนแผน ต่อโค้ดอย่างเงี้ยครับพี่ต่อโค้ดเลข3ต่อโค้ดศาลาแบบนี้หลวงปู่ทิมครับพี่ ด้านหลังนะครับพี่เขา มีการจานนะพี่น้องมีรอยจานยัน5แบบนี้แล้วก็เขียนเรียบร้อยครับพี่หลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่แบบนี้ต่อโค้ด3ต่อโค้ดศาลาแบบนี้ครับพี่นี่เลยสวยงามดีครับพี่เป็น พระขุนแผนนะพี่น้องพระขุนแผนแล้วก็เอาแผ่นน่าจะเป็นแผ่นทองเหลืองครับพี่เอามาบุนะพี่น้องเอามาบุแล้วก็ครอบปิดไว้อย่างเงี้ยพี่นี่ดูเขาเรียกว่าอะไรแบบคลาสสิกดีพี่คลาสสิกดีนะพี่น้องแปลกๆคลาสสิกดีอย่างเงี้ยครับพี่แต่ด้านหลังเนี่ยโอ้โหผมชอบนะรอยจานยัน5แบบนี้ไม่ต่อโค้ดต่อโค้ดศาลาต่อโค้ดเลข3แบบนี้ผมบอกได้เลยว่าแม่สุดยอดครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปเลยพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเนี่ยครับพี่ต่อโค้ดศาลาแบบนี้พี่เนี่ย ต่อโค้ดศาลาต่อโค้ดเลข3แบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่เป็นพระขุนแผนแบบนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมแล้วพี่ไม่ใช่จะน่าแล้วพี่เขาก็เขียนชัดเจนอยู่แล้วครับพี่หลวงปู่ทิมอิสริโกแบบนี้วัดละหารไร่ จานยัน5แบบนี้พี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะเขาบุแผ่นทองเหลืองแบบนี้ครับพี่ปิดไว้หน้าหลังเลยสวยงามดีคลาสสิกดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป300 บาทนี่อย่างนี้เอาก็เอาแค่300พี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาพระนางสามแบบนี้ครับพี่นางสามเนื้อดินแบบนี้พี่ๆลองดู <coughs> เก่าดีพี่เก่าๆสวยๆเนื้อดินคลาสสิกดีครับพี่เป็นพระอีกหนึ่งรายการที่แบบน่าสนใจนะพี่เนาะพระเนื้อดินเนี่ยผมบอกได้เลยว่าส่องเพลินๆครับพี่ส่องเพลินๆแบบนี้พี่ๆลองดูนี่นางสามแบบนี้สวยงามดีครับพี่นางสามแบบนี้สวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยพี่ๆถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกดีครับพี่นี่นางสามเก่าๆสวยๆครับพี่ตรงนี้มีบินนิดนึงเนี่ยพี่เนาะนี่ตรงนี้มีบินนิดนึงพี่ๆลองดู คลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีแบบนี้นางสามแบบนี้ถ้าพี่ชอบพี่จัดไปเลยอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูขนาดถือว่ากำลังพอสมควรเลยนะพี่นะใหญ่พอสมควรพี่ๆลองดูครับพี่นี่ดูเก่าดีพี่เก่าดีนะพี่น้องแบบเนี้ยครับพี่แน่เนื้อหามันสะใจดีครับพี่เนื้อหามันสะใจดีอย่างนี้เลยพี่นี่นางสามแบบนี้แล้วเนื้อดินพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป200 บาท นางสามเนื้อดินเอาไป200 บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงบอกแล้วขอบอกจริงๆว่าไม่แพงพี่ทุกรายการเอามาแบ่งปันไม่แพงนะพี่เนาะลองดูครับนี่เลยรายการต่อมา โอ้โหโซนนี้เป็นพระปั๊มพระหล่อบ้างพี่ลองดูครับพี่นี่ครับพี่ยอดนิยมครับพี่ยอดนิยมตลอดกาลครับพี่หลวงพ่อเดิมพุทธสโลแบบนี้รูปเหมือนปั๊มปี2482นะพี่น้องเนื้ออัลปาก้าสวยงามดีข้างหน้ามีรอยจานใต้ฐานมีรอยจานชัดเจนพี่ๆลองดูแบบนี้เนื้ออัลปาก้าสวยๆครับพี่หลวงพ่อเดิมพุทธสโลในตาคมๆแบบนี้เม็ดตาขึ้นแบบนี้เลยพี่เนื้ออัลปาก้ามีรอยจานนะโมพุทธายะแล้วตัวณตรงนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่อย่างนี้เก่าปึ๊กเลยพี่เก่าปึ๊กเลยพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยเนื้ออัลปาก้าเก่าๆหลวงพ่อเดิมพี่ๆลองดูรูปเหมือนปั๊มโอ้โหดูพี่ดูรอยแทงตะไบแบบนี้สวยงามดีครับพี่รายละเอียดถือว่ายังดูสวยงามคมชัดดีนะพี่น้องแบบนี้โอ้โหจานแบบนี้ครับพี่นะโมพุทธายะแบบนี้ใต้ฐานสวยงามจริงๆพี่เนื้ออัลปาก้าแบบนี้ครับพี่สวยๆเก่าๆเลยพี่ได้มาอย่างนี้เลยพี่ๆลองดูได้มาแบบนี้เลยคลาสสิกดีครับพี่นี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมเอา500 บาท เนื้ออัลปาก้าเอา500พี่ๆลองดูครับพี่ไม่แพงนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่พระกริ่งอวโลเตสวนแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูแล้วที่สำคัญ กิ่งดังชัดเจนครับพี่กริ่งดังชัดเจนพี่ๆลองดูเลยสวยงามดีครับพี่กริ่งดังด้วยนี่พระกริ่งอาวโลเตสวนแบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่สวยงามจริงๆพี่อย่างนี้เลยใต้ฐานเขาเนี่ยครับพี่เป็นรูปกระต่ายอย่างเงี้ยพี่ใช่ไหม รูปกระต่ายหรือรูปหนูนะ ดูไม่ออกว่าไม่รู้หนูหรือกระต่ายนะพี่เนาะแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่อย่างนี้พระกริ่งอาวโลเตสวนแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป400 บาท อย่างนี้เอา400พี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาโอ้โห พิมพ์เตารีดครับพี่เนี่ย พิมพ์เตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้ครับพี่รูปเหมือนปั๊มพิมพ์เตารีดแบบนี้โอ้โหดูหลังรอยปาดแบบนี้ครับพี่หลังรอยปาดแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดคลาสสิกครับพี่สุดคลาสสิกครับพี่ลองดูหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้หน้าตาสวยๆคมๆหลังโอ้โหข้างหน้ายัน10เต็มๆแบบนี้ครับพี่ตัวยันคมชัดดีครับพี่ตัวยันคมๆแบบนี้ชัดๆนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้สวยงามดีรายละเอียดสวยๆผิวพรรณสวยๆแบบนี้พี่ดูโอ้โหดู หน้าตาคมชัดดีครับพี่ผิวสวยๆอย่างนี้ครับพี่เวลาลงกล้องแล้วเขาสะท้อนนะพี่นะเวลาลงกล้องแล้วสีทองเขาสะท้อนขึ้นครับพี่ลองดูอย่างเงี้ยพี่สวยงามดีพี่สวยงามดีนี่เลยครับพี่โอ้โหดูตัวยันคมชัดดีครับพี่ตัวยันคมชัดดีครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่โอ้โหด้านหลังแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดจริงครับพี่อย่างนี้รอยปาด ตวัดอย่างนี้เลยพี่สวยงามเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ด้านหลังสวยงามดีครับพี่แบบนี้ครับพี่นี่โอ้โหเหรียญ เตารีดเนาะพี่เนาะ เหรียญปั๊มเตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป500 บาท อย่างนี้เอา500 บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูครับพี่รายการต่อมาผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งรายการยอดนิยมเลยครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้รุ่นก้นระฆังครับพี่ลองดูสวยงามจริงๆพี่ทองแดงลมดำสวยๆหน้าตาคมชัดเลยพี่อย่างนี้หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยพี่นี่สวยงามจริงๆพี่หน้าตาคมๆชัดๆแบบนี้ริ้วจีวรคมๆนี่ เขาเรียกผิวรมดำเริ่มเปิดนิดนึงแต่ก็ยังดูสวยงามน่ารักดีนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อพรหมอย่างนี้ครับพี่สวยงามจริงๆพี่ก้นระฆังเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมของหลวงพ่อพรหมเลยครับพี่นี่ดูหูพับๆแบบนี้พี่หูพับๆแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีอย่างนี้เลยพี่สวยๆเก่าดีครับพี่นี่ดูแล้วต่อโค้ดระฆังเกือบเต็มใบแล้วพี่ต่อโค้ดระฆังเกือบเต็มใบแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่ก้นระฆังแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป500 บาท ก้นระฆังเอาไป500 บาทครับพี่ลองดูครับพี่ รายการต่อมา หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมแบบนี้แล้วติดช่อมาพี่พี่ๆลองดูผมอยากให้ลองดูก่อนพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้นี่โอ้โหดูสุดสุดสุดเลยพี่อย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่าโอ้โหมันจัดเลยพี่ดูเนื้อแบบลั่นๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เนื้อหาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับพี่ดูเนื้อเก่าๆคุมแดงสวยงามดีครับพี่เนื้อเก่าๆคุมแดงสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าอ้วนล่ำแล้วบอกได้เลยว่าเนื้อหานี่จัดจ้านจริงๆพี่ลองดูโอ้โหด้านหน้าด้านหลังเนี่ยชัดเจนพี่เก่าปึ๊กเลยแล้วพี่ลองดูอย่างเงี้ยคลาสสิกดีมีเสน่ห์มากๆครับพี่ เนื้อหาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกดีแล้วมีเสน่ห์จริงๆพี่เนื้อหาเก่าๆแล้วมีรอย คราบความเก่าแบบนี้มีรอยย่นๆโลหะแบบนี้ครับพี่โอ้โหหล่อโบราณแล้วพี่อย่างนี้ โอ้โหโดดเข้าใส่เลยครับพี่อย่างเงี้ยสวยงามจริงๆพี่แล้วที่สำคัญครับพี่ใต้ฐานเนี่ยเขามีชนวนแบบเนี้ยพี่มีชนวนนิดนึงอย่างนี้ก้านชนวนยังติดอยู่เขาตะไบออกไว้เหลือนิดนึงแล้วพี่น้องแบบนี้ให้ทิ้งก้านชนวนไว้แบบนี้คลาสสิกดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้เนื้อหาจัดๆอย่างนี้เอา500 บาท หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมก็เอาแค่500 บาทครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาเอาใจพี่ๆสายพระเหรียญกันบ้างพี่ๆบอกว่าโอ้โหกว่าจะถึงพระเหรียญ รอมา10 กว่านาทีแล้วนี่เลยครับพี่เปิดมาเดิมมาเลยนี่เลยครับพี่ M16 หลวงพ่อแพรไหมพี่นี่เลยครับพี่เหรียญ M16 หลวงพ่อแพรครับพี่แบบนี้โอ้โหสวยงามมากครับพี่หลังยันคมๆครับพี่ผิวพรรณสวยๆแล้วเลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยหน้าตาคมชัดขนาดนี้เหรียญหันข้างครับพี่หลวงพ่อแพรนะพี่น้องรุ่น M16 แบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหรายละเอียดคมชัดดีเนื้อทองแดงสวยๆเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆขึ้นคอได้เลยครับพี่ตัวยันคมชัดมากๆครับพี่หลวงพ่อแพรแบบนี้ตัวยันนี่คมกริบเลยพี่คมจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้เหรียญ M16 หลวงพ่อแพรแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอา500 บาท เหรียญ M16 หลวงพ่อแพรเอา500 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเหรียญรุ่นสุดท้ายหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้ครับพี่สวยดีน่ารักดีนะพี่เนาะพระผิวบ้านๆผิวเปิดไปบ้างครับพี่แต่ยังดูน่ารักน่าใช้ดีในตาคมๆแบบนี้หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นสุดท้ายแบบนี้สวยงามดีเหมือนกันครับพี่อยู่ในเกณฑ์น่ารักน่าใช้ดีนะพี่เนาะผิวเปิดๆอย่างนี้นิดนึงพี่ๆลองดูแต่ยันตัวด้านหลังนะพี่ยังคมชัดดีอยู่เลยพี่รุ่นสุดท้ายครับพี่นี่ครับพี่มูลนิธิ ศาลานุเคราะห์นะพี่เนาะนครปฐมปี 2518 แบบนี้ตัวยันด้านหลังยังดูคมชัดดีครับพี่สวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะเหรียญรุ่นสุดท้ายหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้เอา300 บาท นี่ราคาเป็นยังไงพี่เอา300 บาทเท่านั้นเนาะพี่เนาะรายการต่อมาเอ้ามีแจมพระปิดตามา1องค์ตรงนี้ครับพี่แจมพระปิดตา1องค์แล้วเลี่ยมสามเหลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพี่เลี่ยมสามห่วงมาเรียบร้อยแล้วพี่ลองดูพระปิดตาแบบนี้หลังแบบนะพี่เนาะหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหรือเปล่าลองดูแล้วกันครับพี่อย่างนี้เก่าๆสวยงามดีแล้วพลาสติกเขาโอ้โหกรอบเก่ากึกเลยพี่อย่างนี้ลองดูครับพี่เนื้อหาประมาณนี้ครับพี่มีการปิดทองเนื้อผงคุกลักลงรักปิดทองมาแบบนี้เลยพี่นี่โอ้โหมีรอยลั่นๆด้วยพี่ที่ลองดูเนี่ยครับพี่ใช่ไหมใช่หลวงพ่อแก้วหรือเปล่าพี่ลองดูนะพี่นะแบบนี้แล้วเขาเลี่ยมสามห่วงมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่เอาไปจับเข้าชุดได้เลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พระปิดตาเก่าสวยดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีเป็นหลังแบบแบบนี้ครับพี่โอ้โหปิดทองทั้งหน้าทั้งหลังเลยสวยงามดีครับพี่พระผงคุกลักครับพี่ประมาณนี้เนาะพี่เนาะแล้วมีการลงรักปิดทองอีกทีนึงสวยจริงๆพี่สวยจริงๆเก่าๆเก่าปึ๊กเลยพี่ทั้งกรอบทั้งพระเลยเก่ากึกเลยพี่ลองดูหลังแบบแบบนี้พี่ลองดูครับพี่ใช่ไหมใช่หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหรือเปล่าพี่ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้แล้วเลี่ยมสามห่วงมาให้เรียบร้อยเลยพี่อย่างนี้เอา400 บาท พระปิดตาเก่าๆสวยงามดีครับพี่ใกล้จะปิดท้ายแล้วเนาะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหเหรียญนี้สุดยอดพี่ๆลองดูน่ารักน่าใช้ดีนะพี่เนาะอยู่ในเกณฑ์น่ารักน่าใช้ดีแล้วผมบอกได้เลยว่าโอ้โหเหรียญหลวงพ่อแดงนี่เป็นอีกหนึ่งรายการยอดนิยมเลยครับพี่นี่เลยครับพี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแบบนี้นี่ครับพี่ปี 2517 อายุครบ8รอบแบบนี้ครับพี่ข้างหน้าเป็นรูปหลวงพ่อแดงนั่งคุกเข่านะพี่เนาะตามชื่อรุ่นเลยหลวงพ่อแดงรุ่นคุกเข่านะพี่เนาะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลังยันแบบนี้สวยๆน่ารักดีนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ตัวยันเนี่ยยังดูคมชัดอยู่เลยพี่ตัวยันยังดูคมชัดดีอยู่เลยครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่พี่จัดไปเลยเนื้อทองแดงสวยงามดีเนื้อทองแดงสวยๆครับพี่อายุครบ8รอบนะพี่เนาะหลวงพ่อแดงนั่งคุกเข่าแบบนี้สวยๆครับพี่เอา300 บาท เหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูครับพี่รายการสุดท้ายของวันนี้พี่ๆลองดูเลยครับพี่นี่เลยสแตมป์ปี30ครับพี่สแตมป์ปี30แบบนี้สวยงามดีครับพี่มีต่อโค้ดนะพี่นะมีต่อโค้ดด้วยเนื้อทองแดงสวยๆและเลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆลองดูครับพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยพร้อมใช้แล้วพี่ค่าเลี่ยมเนี่ยผมตีให้เลยนะพี่100 บาทตีแบบดีแบบถูกๆเลยนะพี่เนาะค่าเลี่ยมสมัยนี้ขั้นต่ำละ100แล้วครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่สแตมป์ปี30 3 สิงหาคม 2530แบบนี้สวยงามดีครับพี่นี่ปีเถาะปีเถาะแบบนี้สวยๆครับพี่นี่ ด้านหน้าแบบนี้เลยสวยงามดีพี่แล้วมีการต่อโค้ดนี่คมๆโอ้โหสวยงามดีครับพี่รายละเอียดสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูเหรียญสแตมป์แบบนี้ นี่พื้นเหรียญเป็นไงพี่ดูโอ้โหเนี่ยขึ้นลุ้งหน่อยๆขึ้นลุ้งหน่อยๆแบบนี้เส้นสายฝนยังขึ้นอยู่เลยพี่เส้นสายฝนยังวิ่งอยู่เลยพี่นี่ดูมีการอมลุ้งแบบนี้นิดๆนะพี่เนาะเวลาสะท้อนไฟเห็นผิวแบบผิวไฟลุ้งๆนิดๆอย่างนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เหรียญสแตมป์เอา300 บาท ปิดรายการปิดประเดิมปิดวันนี้เอาแค่300 บาท โอ้โหเหรียญสแตมป์ก็เอาแค่300ครับพี่ลองดูครับพี่สัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป EP 271 ยามเย็นๆวันพฤหัสแบบนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ลองดูเลยชอบรายการไหนทักทายน้องได้ครับพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ยพี่ไม่ต้องเกรงใจเลยพี่บอกน้องได้พี่ยินดีให้บริการนะพี่เนาะลองดูครับพี่อ้าวลองดูวันนี้เอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆลองดูครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยไปพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ยามเย็นๆวันพฤหัสแบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ